ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เป็นจังไดเนาะครับเนาะ เที่ยงแล้ว กินข้าวกันละไปเนาะครับเนาะได้ยังกินข้าวเนาะ สร้างกับบ้านได้กินออกเด้อครับเด้อข้าวเด้อสร้างเมื่อตอนเฮ็ดงานนี่ครับอย่างนี้ว่าเฮ็ดงานอยู่นี่ งานซ่อม ซ่อมซ่อมเครื่องด้วยเพิ่นอยู่ครับนี่ ซ่อมเครื่องเลยเพิ่นเพิ่นจะไปตัดยูคา ซ่อมเครื่องเลื่อยซ่อมเครื่อง ตัดหญ้าซ่อมเครื่องฉีดยานะครับช่วงนี้ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ นี่คาบูนะครับเด้อนี่คาบู คาบูเครื่อง เครื่องเลื่อยโซ่ ส่วนมากเครื่องเลื่อยโซ่เนี่ยบ่ค่อยเสียหรอกครับพวกเครื่องมันครับ มันสิเสียพวกคาบูครับ คาบูมีฝุ่นเข้าไปน้ำมันมันถ่วมพอถ่วมแล้วสตาร์ทยากครับพี่น้อง ตัดอยู่ดีๆนี่นะครับตัดไปตัดไปน้ำมันหมดน้ำมันหมดแต่ไปเติมน้ำมันใหม่เติมน้ำมันใหม่ปุ๊บเข้าไปเรียบร้อยครับบ่ติดเป็นลายเครื่องครับพี่น้อง ระบบคาบูมันเฮ็ดมาแบบ จังไดล่ะ ระบบดูดน้ำมันนะครับเนาะดูดน้ำมัน ดูดบ่ขึ้นเงินเรียบร้อยบ่ลงน้ำมันบ่ลงครับพี่น้อง ต้องทำการเอามาล้างใหม่นะครับเนาะ ล้างใหม่ ล้างใหม่ ล้างใหม่แล้วก็ติดได้ครับพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้อง เชียงแล้ว กินข้าวแซ่บๆนะครับเด้อ อยู่ดีมีแห้งทุกคน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับเด้อ สู้ๆครับผม